คุ้มค่าไหมกับการลงทุนนะครับ Super XM คันนี้นะครับ ผมซื้อมาที่ราคาหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ แปดพันสองร้อย ชั่วโมงนะครับ ผมว่าอาจจะไม่ใช่ไมล์แท้ ผมว่ารถผมอะไม่น่าจะไมล์นะครับ ต้องดูด้วยนะครับว่าไมล์แท้ไมล์เทียมนะ ผมคิดว่ารถผมน่าจะเป็นไมล์เทียมนะครับ แต่ที่เลือกรถคันนี้อยู่เพราะว่ารถมือสองครับ ไม่ถูกใจเราเต็มร้อยหรอก เพราะว่าไม่ใช่รถมือหนึ่งนะครับ แต่รถคันนี้มีอะไรที่แบบว่าค่อนข้างที่จะถูกใจอยู่ผมบางอย่างนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ ขับนิ่มนะครับ เครื่องก็เสียงฟังดี ระบบเราวอร์มโอเค ไปตามมือดีตัวเดินดีนะครับนะครับ แล้วรถคันนี้ก็ค่อนข้างที่จะผุด้วยนะครับ แต่ว่าผมก็เอานะครับ เพราะว่าผมชอบนะครับ ก็มีผุเป็นบางจุดนะครับ เราก็ทำการแก้ไขได้นะครับคำว่ารถมือสองแน่นอนว่าไม่เต็มร้อยแน่นอนนะครับนะครับคันนี้นะครับสวัสดีครับพี่ครับ <laughs> คันนี้นะครับ ผมซื้อมาในราคาล้านหกห้านะครับนะครับสำหรับการทำงานวันหนึ่งนะครับนะครับ วันหนึ่งก็จะทำงานอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับ รายได้นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณวันละ แปดพัน เก้าพัน หมื่นนะครับ ยังไม่หักนะครับ แต่ว่าก็สามารถที่จะ ครับ เออ โอเคครับ มาพูดกันต่อครับนะครับ รถคันนี้ราคาล้านหกล้านหกแสนห้าหมื่นบาทนะครับนะครับ ถ้าดาวน์ที่ประมาณสามแสนนะครับ จะผ่อนอยู่ที่ประมาณเดือนละสามหมื่นปลายนะครับ ถึงสี่หมื่นสี่หมื่นเอ็ดนะครับนะครับ ผ่อนอยู่ที่สี่ปีนะครับ ถามว่าโครงสร้างการหารถคันนี้สำหรับงวดสี่หมื่นนี่คือไหวไหมครับ ก็อยู่ที่เราหางานครับพี่น้องนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่เราหางานนะครับสำหรับงานแมคโครนะครับนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปติดตาม อี พี ต่อไปกันเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ